มาค่ะลูกค้ารุ่นนี้เข้าเพิ่มแล้วนะคะ ขายดีมาก มีออเดอร์ทุกวันส่งทุกวันส่งเยอะมากด้วยค่ะ ลูกค้าที่ได้ไปนะคะ มีกลับมาซื้อซ้ำกันหลายบ้านแล้วค่ะ เพราะความนุ่มนะคะของผ้าสเปนเด็กเรยอนนะคะผ้านุ่มใส่สบาย ระบายอากาศได้ดีไม่อับชื้นนะคะ ผ้านิ่มค่ะ ใส่แล้วนะคะกระชับไปตามตัวเลยนะคะ ไม่มีตะเข็บไม่ย้วยอย่างแน่นอนค่ะ ปกตินะคะ ราคาปลีกตัวละ 79 วันนี้ค่ะมาเอาราคาพิเศษไปเลยค่ะ ราคาพิเศษนะคะโปรเซ็ตเล็ก 5 ตัวนะคะ ราคาส่ง 5 ตัวของเรา 199 ย้ำนะคะ 5 ตัว 199 เท่านั้นจ้า หรือบ้านไหนนะคะที่มีทั้งคุณพ่อบ้าน ลูกชายนะคะ มาเอาโปรนี้ไปได้เลยค่ะ โปรราคาส่ง 10 ตัว 290 ย้ำนะคะ 10 ตัว 290 จัดไปเลยจ้า ซึ่งกางเกงในของที่ร้านนะคะ ก็จะมีหลายสีเลยค่ะ คุณลูกค้ามีทั้งสีขาวนะคะ สีดำ สีกรม สีเทานะคะ สีแดงสวยทุกสีอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็เป็นงานแบรนด์มูนาฟี่แท้เลยนะคะ นี่ค่ะทอชื่อแบรนด์นะคะ เข้ากับเนื้อผ้าไม่หลุดอย่างแน่นอนค่ะ เป็นงานฟรีไซส์นะคะ เอวก่อนยืดค่ะ 26 ยืดสุดนะคะ ได้ถึง 40 เลยนะคะ แล้วขอบกางเกงค่ะ กว้างยืดได้เยอะนะคะ คุณลูกค้าใส่สบายค่ะ ซักมือได้ซักเครื่องซักผ้าซักได้สีไม่ตกสีไม่ซีดอย่างแน่นอน งานที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ จะเป็นแพ็กเกจเป็นห่อแบบนี้เลยค่ะ อย่างดีเลยนะคะ 1 ห่อ 1 ตัวนะคะ ย้ำราคาอีกทีหนึ่งนะคะ ราคาโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้เท่านั้นค่ะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ 5 ตัว 199 บาท 10 ตัว 290 บาท ส่งฟรี ทั้งแบบโอนแบบเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทุกรายการอย่างแน่นอน ลูกค้าที่สนใจซื้อสินค้าทักเข้ามาแจ้งได้เลยนะคะ รับเป็นเซ็ตโปร 5 ตัว หรือว่า 10 ตัวเลือกสีได้เองค่ะ หรือจะเลือกแบบคละสีก็ได้นะคะ อย่าลืมแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้ถูกต้องครบถ้วนนะคะ แอดมินรับออเดอร์อยู่ลูกค้าได้กันทุกคนแน่นอนค่ะ